มันยังไม่ผิดปกติ ในคนเราได้มียีนมะเร็งอยู่ มี oncogene มี proto-oncogene คือยีนที่มันยังทำหน้าที่ปกติ ยังไม่เกิดเป็นเซลล์มะเร็งเกิดขึ้นนะคะ ในสัตว์ต่างๆ คนเราจะมียีนมะเร็งอยู่ทุกคนนะคะ ยีนมะเร็งนั้นยังทำหน้าที่ปกติอยู่ ยีนมะเร็งนั้นทำหน้าที่อะไรนะคะยีนนั้นหรือ เอส อาร์ ซี ยีนนะคะทำหน้าที่ในการสร้างเอนไซม์ที่ควบคุมการเจริญของเซลล์นะคะสร้างเอนไซม์พวก tyrosine kinase นะคะเอนไซม์พวกนี้เนี่ยจะทำหน้าที่ในการควบคุมการเจริญเติบโตนะคะคือเหมือนพอเซลล์มาสัมผัสกันแล้วรู้ว่าจะหยุดโตมันก็จะหยุดโตเอนไซม์มันทำงานได้เพื่อให้หยุดการเจริญควบคุมการเจริญเติบโตของเซลล์นะคะแต่ถ้าหากว่ายีนนี้ผิดปกติไป ถ้า เอส อาร์ ซี ยีนผิดปกติไปหมายความว่ามันก็จะไม่ได้ tyrosine kinase มันก็จะไม่สามารถควบคุมการเจริญเติบโตของเซลล์ได้ ตรงนี้โอเคไหมคะ โอเคเนาะนั้นปกติในเซลล์คนเราก็จะมี เอส อาร์ ซี ยีนอยู่ เป็นยีนที่สร้างเอนไซม์ที่ควบคุมการเจริญของเซลล์นะคะมันการที่เราจะเจริญเติบโตเซลล์อะไรมีการเจริญเนี่ยพอเจริญช่วงระยะหนึ่งมันจะมีตัวที่มาควบคุมให้หยุดการเจริญ แต่เซลล์มะเร็งนั้นมันเกิดการแบ่งตัวไปเรื่อยๆ ไม่หยุดการเจริญใช่ไหมคะเนาะนั้นปกติแล้วในคนเราก็จะมี เอส อาร์ ซี ยีนนี้อยู่ด้วยนะคะนี่เขาบอกว่าปกติแล้วเนี่ยก็จะเจอในไก่ที่ปกติ หรือในเซลล์สิ่งมีชีวิตชั้นสูงใน human ในคนเราเนี่ยก็จะพบ เอส อาร์ ซี ยีนนะคะเพราะว่ายีนนี้สร้างเอนไซม์ที่ควบคุมการเจริญเติบโตของเซลล์เพราะฉะนั้นเซลล์บางอย่างอาจจะมีการแบ่งตัวโดยที่ควบคุมไม่ได้นะคะแต่คนที่ปกติ เอส อาร์ ซี ยีนยังปกติยังทำหน้าที่ได้จะควบคุมการแบ่งเซลล์ได้นะคะแต่เมื่อไรก็ตามที่เราถูก infect ด้วย retrovirus นะคะเมื่อไรก็ตามที่มีการ infect ถูก infect ด้วย retrovirus จะทำให้มีความผิดปกติของ เอส อาร์ จี เอส อาร์ ซี ยีนนี้เกิดขึ้นนะคะดูซิมันเกิดได้ยังไงนะคะอันนี้นะคะเริ่มแรกเลยนะคะอันนี้เป็นสารพันธุกรรมของไวรัสของ retrovirus ที่สารพันธุกรรมมันเป็น อาร์ เอ็น เอ ใช่ไหมคะเนาะก็เป็นไวรัสที่ยังไม่มียีนมะเร็งอยู่นะคะเป็นยีนที่ยังปกติอยู่นะคะนี้พอ infect cell มันก็จะใช้ reverse transcriptase ของมันในการสร้าง ดี เอ็น เอ นะคะแล้วก็ degrade อาร์ เอ็น เอ แล้วก็ยังสร้าง ดี เอ็น เอ อีกเส้นหนึ่งเพื่อได้เป็น double stranded ดี เอ็น เอ ของไวรัสนะคะ life cycle วงจรชีวิตของไวรัสอันนี้มันต้องไป integrate เข้ากับ chromosomal ดี เอ็น เอ ของ host cell นะคะอันนี้เป็น cellular ดี เอ็น เอ ก็คือเป็น ดี เอ็น เอ ของ host cell นะคะมี เอส อาร์ ซี ยีนอยู่นะคะอันนี้มี C อยู่ข้างหน้าเพื่อจะบอกว่ามันเป็น เอส อาร์ ซี ยีนหรือยีนมะเร็งที่ยังปกตินะคะแต่ที่ครูบอกว่าในสัตว์ต่างๆใน humans ใน eukaryotic cell จะมี เอส อาร์ ซี ยีนอยู่มียีนยีนมะเร็งอยู่นะคะเพราะมีความสำคัญเพราะว่าทำหน้าที่ในการควบคุมการเจริญของเซลล์นะคะนี่ถ้าหากว่าไวรัสตัวนี้นะคะ คะพอ infect cell แล้วมันไป integrate ดี เอ็น เอ ของมันใกล้ๆกับ เอส อาร์ ซี gene นะคะอันนี้มีการ integrate เข้าไปใกล้ๆกับ เอส อาร์ ซี gene มีการเพิ่มจำนวนของ ดี เอ็น เอ ของมันไปพร้อมๆกับ ดี เอ็น เอ ของ host cell นะคะนี่ก็มีการเพิ่มจำนวนไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วจำได้ใช่ไหมคะว่า ไอ้ไวรัสพวกนี้มันก็ต้องเกิดการแสดงออกเพื่อสร้างเป็นไวรัสตัวใหม่ นะคะนั้น ดี เอ็น เอ ที่อยู่ตรงนี้เนี่ยก็ต้องถูกนำมาเกิดการแสดงออกเพื่อสร้างเป็น อาร์ เอ็น เอ สร้างเป็นโปรตีนห่อหุ้ม สร้างเป็นโปรตีนที่เป็นองค์ประกอบหลักของไวรัส แล้วก็แพ็กเกจได้เป็นไวรัสตัวใหม่นะคะ นี้ตอนเกิดการแสดงออกนะคะถ้าหากว่า เกิดการแสดงออกแล้วสร้างเป็น อาร์ เอ็น เอ โดยที่ไม่ได้มีการนำเอา เอส อาร์ ซี gene ของ host cell ติดมาด้วย นะคะไวรัสนั้นก็ไม่มียีนมะเร็งอยู่ แต่บางครั้งเนี่ยพบว่าพอมีการ integrate ของ ดี เอ็น เอ ของไวรัสนั้นไปใกล้ๆกับยีนมะเร็งนะคะมันจะนำเอายีนมะเร็งนั้นติดมาได้ด้วย ทันไหมคะเหมือนตอนแรกเนี่ยไวรัสเนี่ยจะไม่มียีนมะเร็งแต่ได้มาจาก host cell ทันไหมคะ นะคะเพราะว่าไอ้ไวรัสมันต้องมีการแสดงออกมันไม่ใช่ integrate แล้วมันหยุด integrate เสร็จไวรัส วงจรชีวิตมันต้องมีการเพิ่มจำนวนไปเรื่อยๆนะคะไวรัสนะคะ เหมือนการเพิ่มจำนวนก็คือพอเข้าไป ดี เอ็น เอ เข้าไป integrate กับ ดี เอ็น เอ เจ้าบ้านแล้วเกิดการแสดงออกนะคะจะสร้างเป็น อาร์ เอ็น เอ ที่เป็นสารพันธุกรรมของมันแล้วก็แพ็กเกจรวมตัวกับโปรตีนห่อหุ้ม เนาะได้เป็นไวรัสตัวใหม่ นี่ถ้าหากว่าการเกิดตอนเกิดการแสดงออกนั้นเอามาเฉพาะ อาร์ เอ็น เอ เท่านั้นไวรัสตัวใหม่ตัวนี้ก็ไม่มียีนมะเร็งอยู่นะคะแต่ถ้าหากว่านำเอาส่วนของ เอส อาร์ ซี จี หรือยีนมะเร็งของ host cell ติดมาด้วยตอนนี้ไวรัสตัวใหม่มียีนมะเร็งมาด้วยนะคะ นั้นอันนี้ขีดข้างหน้าเขียนว่า V ก็คือเป็นไวรัสเป็นยีนมะเร็งที่อยู่ในไวรัสแต่อันนี้เขียนว่า C อยู่ใน cellular ก็คือเป็นยีนมะเร็งที่พบใน host cell นะคะ C คือ cellular V ก็คือเป็น viral จากไวรัสนะคะและถ้าหากว่าการแสดงออกนั้นมีการนำเอา ดี เอ็น เอ ของ เอส อาร์ ซี จี เนี่ยติดมาด้วยนั้นตอนนี้ไวรัสจะมียีนมะเร็งห้อยมาด้วยโอเคป่ะโอเคนะคะ นี่เกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงกลายเป็นมะเร็งได้นะคะ อันนี้นะคะอันแรกเลยอันนี้ยังเป็น normal cell คือเป็นเซลล์ที่ยังปกติอยู่นะคะถูก infect โดย retrovirus นะคะในยีนที่ปกตินั้นก็จะมียีนมะเร็งหรือ เอส อาร์ ซี gene ยีนมะเร็งทำหน้าที่อะไรนะนี่เขาเรียกว่าเป็น proto-oncogene proto คือมันยังไม่เกิดเป็นมะเร็งนะคะ oncogene นี่ก็คือเป็นยีนมะเร็งนะคะแต่ proto-oncogene ก็คือเป็นยีนที่มันยังไม่มีความผิดปกติยังทำหน้าที่ได้ยังสร้างเอนไซม์ที่ควบคุมการเจริญเติบโตของเซลล์ได้นะคะสีแดงๆอันนี้ก็คือเป็น proto-oncogene ตรงนี้ทันไหมคะ ทันเนาะ ทันป่ะยักหน้าหน่อย โอเคไหมคะโอเคป่ะข้างหลังโอเคไหมคะหลับยัง ทันไหมคะออกข้อสอบนะ นั้นยีนตัวนี้นะคะนี่เขาก็บอกว่าเป็นยีนที่ทำหน้าที่ในการควบคุมการเจริญของเซลล์นะคะ Retrovirus infect แล้ว ปล่อย อาร์ เอ็น เอ เข้ามาใช่ไหมคะ พร้อมกันนั้นก็ปล่อย reverse transcriptase ปล่อยอะไรอีกอันหนึ่ง primer ที่เป็น transfer อาร์ เอ็น เอ จำได้นะนะคะ เสร็จแล้วก็สร้างเป็น double stranded ดี เอ็น เอ ของไวรัสนะคะวงจรชีวิตของ retrovirus นั้นต้องแทรกตัวเข้ากับ chromosomal ดี เอ็น เอ ของ host cell และตอนนี้ก็มีการแทรกตัวเข้าไปใกล้ๆกับ proto-oncogene ของ host cell ทันนะ นี่วงจรชีวิตของมันก็คือต้องมีการเพิ่มไวรัสนะคะเสร็จแล้วก็เกิดการแสดงออก ตรงนี้นักเรียนจะเห็นว่า ออพอมีการแสดงออกนะคะได้เป็น อาร์ เอ็น เอ เนี่ยมันจะมีการนำเอาส่วน proto-oncogene มาด้วย สีแดงๆ คือนำเอาส่วนของ ดี เอ็น เอ ที่ของ host cell เนี่ยนะคะติดมาด้วย มีสีแดงๆติดมาด้วย นะคะสีเขียวๆเป็นสารพันธุกรรมของไวรัส นะคะ เสร็จแล้วอันในตอนนี้ก็จะได้ retrovirus ที่มี proto-oncogene อยู่ นะคะแล้วมันก็ต้อง infect ไปเรื่อยๆ ก็จะมี infection cycle infect ไปเรื่อยๆ พอ infect ไปเรื่อยๆ เนื่องจากว่า reverse transcriptase ไม่มีระบบตรวจทานซ่อมแซม นะคะ นั้น มันอาจจะมีการสร้าง ดี เอ็น เอ ที่มีลำดับเบสที่ผิดไป นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย ก็จะได้เป็นไวรัสที่ไอตัว proto-oncogene นั้นถูกเปลี่ยนไปเป็น oncogene แล้ว ทันไหมคะ proto-oncogene คือยีนมะเร็งที่ปกติอยู่เนาะอยู่ในคนยังปกติอยู่นะคะ แต่พอถูก retrovirus infect ไป infect ใกล้ๆ proto-oncogene นะคะ มันจะนำเอา proto-oncogene เข้ามาในไวรัสด้วย แต่ไวรัสนั้นเนี่ยไอ้ reverse transcriptase ที่มีการเพิ่มจำนวน มีการสร้างเป็น ดี เอ็น เอ สร้างเป็น double stranded ดี เอ็น เอ นั้น retrovirus ไม่มีระบบตรวจทาน ไม่มี proofread นะคะ เพราะฉะนั้น มันก็จะได้ไวรัสที่ ไอ้สีแดงๆเนี่ยมันมีลำดับเบสที่ผิดไปแล้วนะคะ มันเปลี่ยน proto-oncogene เป็น oncogene ตอนนี้เป็นยีนที่มันไม่สามารถทำหน้าที่ได้ปกติแล้ว พอมัน infect เข้าไปใน host cell host cell ก็จะได้รับ oncogene นั้น นะคะ host cell จะได้รับส่วนของยีนมะเร็งที่ไม่สามารถผลิต tyrosine kinase ได้ เพราะฉะนั้นก็จะไม่สามารถควบคุมการเจริญของเซลล์ได้ ก็จะมีการแบ่งตัวอย่างผิดปกติ ก็เกิดเป็นเซลล์มะเร็งเกิดขึ้น ทันไหมคะ ทันป่ะ เหนื่อย ทันไหมคะ มีพยักหน้า แล้วพูดที่ไม่พยักหน้า ทันเปล่า ไม่แน่ใจ ต้องอีกรอบไหมหรือไม่ต้อง โอเคไหมคะ นี่คุยกับคุณนิดนึงดิ ไม่โอเคใช่ไหมคะ ไม่ต้องอีกครั้งหนึ่งนะ นี่เขาก็บอกว่าเพราะฉะนั้นมะเร็งเนี่ยนะคะมันก็เกี่ยวข้องกับไวรัสด้วย นะคะในสิ่งมีชีวิตต่างๆแม้แต่ใน human เองก็มี เอส อาร์ ซี ยีนมียีนมะเร็งอยู่นะคะแล้วเมื่อไรก็ตามถูก infect ด้วย retrovirus มันทำให้เกิดความผิดปกติได้ก่อให้เกิดมะเร็งได้นะคะแต่ทีนี้ก็ไม่ได้เกิดจากไวรัสอย่างเดียวนะคะมะเร็งนั้นไม่ได้เกิดจากไวรัสอย่างเดียวการเกิด mutation เกิดการกลายพันธุ์ในส่วนของ proto-oncogene นั้นก็เกิดจากสารเคมีต่างๆได้ เกิดจากรังสีได้นะคะการได้รับรังสีการได้รับสารเคมีสารพิษต่างๆก็ก่อให้เกิดการกลายพันธุ์ของ ดี เอ็น เอ ของตัว proto-oncogene ได้ มันก็ถูกเปลี่ยนไปเป็น oncogene ได้เหมือนกัน นะคะ นี้ retrovirus นะคะที่พูดไปเมื่อกี้ก็เป็นตัวที่เป็นกลุ่มที่ก่อให้เกิดโรคมะเร็งนะคะเป็นตัวที่เปลี่ยน proto-oncogene ในคนเนี่ยหรือในสัตว์ต่างๆเนี่ยเปลี่ยนไปเป็น oncogene นะคะนั้นพอมัน infect เซลล์อื่นๆที่ปกติมันก็มีการเอา oncogene เนี่ยเข้าไปด้วยนะคะ มันก็ทำหน้าที่ในการสร้างที่ไม่ได้เป็น tyrosine kinase ก็ไม่สามารถควบคุมการเจริญก็มีการเจริญมีการแบ่งเซลล์อย่างควบคุมไม่ได้ก็เกิดเป็นเซลล์มะเร็งเกิดเป็นเนื้องอกเกิดขึ้นนะคะ เอ่อเรโทรไวรัสอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นเรโทรไวรัสที่ก่อให้เกิดโรคเอดส์ นะคะ นี้ โดยเชื้อไวรัส เอช ไอ วี นะคะ Human Immunodeficiency Virus นะคะโดยที่ เอช ไอ วี อันนี้นะคะมันจะไปทำลาย T lymphocyte นะคะมันจะไปทำลายที่บริเวณ T lymphocyte ทำให้คนที่ได้เชื้อนี้เนี่ย เป็นภูมิคุ้มกันบกพร่องนะเพราะมันไปที่บริเวณต่อมน้ำเหลืองที่สร้างพวกภูมิคุ้มกันนะคะมันจะไปฆ่าเซลล์พวก T lymphocyte นะคะ อันนี้ก็ค้นพบนะคะในปี หนึ่งเก้าแปดสาม นะคะ ตัวเชื้อ เอช ไอ วี นั้นนะคะก็มีเป็นในกลุ่ม retrovirus เพราะฉะนั้นก็มีสารพันธุกรรมที่เป็น อาร์ เอ็น เอ เหมือนกันนะคะแล้วก็มียีนแก๊กยีนโพลยีน อี เอ็น วี เหมือนกันแต่ว่ายังมียีนอื่นๆอีกมากมายนะคะในของเชื้อ เอช ไอ วี นะคะยังมียีนอื่นๆเยอะแยะเลยนะคะ นี่เขาบอกว่า เรโทรไวรัสที่ก่อให้เกิดโรคเอดส์เนี่ยมันจะไปทำลายเซลล์นะคะ โดยที่มันจะไปทำที่ T lymphocyte นะคะทำให้เซลล์เจ้าบ้านที่ได้รับ เอช ไอ วี เข้าไปนั้นจะเป็น มีภาวะที่เรียกว่าภูมิคุ้มกันบกพร่องนะคะไม่มีภูมิก็จะติดเชื้ออะไรต่างๆได้ง่ายนะคะ ปัญหาเกี่ยวกับเชื้อนี้เมื่อกี้ได้พูดไปเล็กน้อยนะคะว่าเชื้อตัวนี้เนี่ยมันเกิดการกลายพันธุ์ที่สูงมากนะคะเพราะว่าเอนไซม์ reverse transcriptase ของ เอช ไอ วี ไม่มีไม่มีประสิทธิภาพในการเกิดในการสร้าง ดี เอ็น เอ นะคะแล้วก็บอกว่าประสิทธิภาพของเอนไซม์ reverse transcriptase นั้นเนี่ยในความถูกต้องในการสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ นั้นเนี่ย ลดลงไป สิบ เท่าเมื่อเทียบกับเรโทรไวรัสอื่นๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็ยิ่งเพิ่มอัตราการกลายพันธุ์ยิ่งสูงมาก นะคะ แล้วก็ทำให้ยากต่อการพัฒนาในการคิดค้นวัคซีนเพื่อป้องกันโรคเอดส์นะคะว่าเชื้อ เอช ไอ วี มันกลายพันธุ์สูง reverse transcriptase ของ เอช ไอ วี ไม่มีประสิทธิภาพเลยนะคะ ในการสร้าง ดี เอ็น เอ จาก อาร์ เอ็น เอ นั้นเนี่ยความถูกต้องนั้นเนี่ย tenfold less accurate นะคะคือน้อยกว่า retrovirus อื่นๆเนี่ยเป็น สิบ เท่า นะคะเพราะฉะนั้นอัตราการเกิดการกลายพันธุ์ของเชื้อ เอช ไอ วี ก็สูงนะคะการที่จะคิดค้นวัคซีนเพื่อป้องกันก็ทำได้ยากนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะก็ในการรักษา อาจจะไม่ใช่รักษาอาจจะเป็นการป้องกันป้องกันไหม ไม่ใช่เป็นการควบคุมอาการของโรคนะคนที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี ไปแล้วนะคะจะมีการควบคุมอาการของโรคยังไงนะคะมีการใช้ยาอะไรนะคะเพราะฉะนั้นเนื่องจากว่าวงจรชีวิตของพวกไวรัสคือต้องมีการ infect นะคะมีการเพิ่มจำนวนแล้วก็ไป infect เรื่อยๆเพราะฉะนั้นในการควบคุมอาการของโรคเนี่ยเขาก็คิดค้นยาที่จะไปยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ในไวรัส เช่นยับยั้งการทำงานของ reverse transcriptase นะคะไม่ให้มีการ เพิ่ม ดี เอ็น เอ นะคะเพื่อไม่ให้ไปมีการ integrate เข้ากับ ดี เอ็น เอ ของ host cell นะคะ เพราะว่าอย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าเชื้อไวรัสนะคะมันก็ต้องมีการ เอ่อ infect มีการเพิ่มจำนวนไปเรื่อยๆนะคะมีการเพิ่มจำนวน infect เพิ่มจำนวน infect เซลล์ต่างๆเพราะฉะนั้นยาที่เขาคิดค้นขึ้นมานะคะก็คือเป็นยาที่ยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ นะคะเพื่อที่จะได้ไม่มีการผลิตไม่ได้เป็น ดี เอ็น เอ ไม่มีการไป integrate เข้ากับ ดี เอ็น เอ ของ host cell นะคะ ต่อจบเลยไหม นะคะ นี้การที่จะต่อสู้นะคะกับคนที่ได้รับเชื้อ เอช ไอ วี เข้าไปแล้วเนี่ยนะคะก็คือจะใช้ยาที่ไปยับยั้งการทำงานของเอนไซม์อย่างเช่นยับยั้งการทำงานของ reverse transcriptase ยาที่อันนี้เป็นยาตัวแรกที่ได้รับการ approve ได้รับการเอาไปใช้และพบว่ามันมีประสิทธิภาพคือ เอ แซด ที เคยได้ยินไหมคะ เคยได้ยินป่ะ ไม่เคยเหรอที่เขามีเหมือนแบบช่วงหนึ่งมีการรณรงค์หรือมีการช่วยเหลือผู้ป่วยโรคเอดส์นะคะก็คือจะมีการให้ยา เอ แซด ที นะคะซึ่งมันก็ไม่ใช่รักษาแต่เป็นการควบคุมอาการของโรคอันนี้นี่หลักการในการทำงานมันทำยังไงนะคะอันนี้เป็นรูปของยา เอ แซด ที นะคะซึ่งโครงสร้างของยาตัวนี้เนี่ยมีโครงสร้างที่คล้ายๆกับ substrate ของ reverse transcriptase ตัวหนึ่งนะคะมีรูปร่างคล้ายๆกับ deoxythymidine นะคะมีรูปร่างหน้าตาคล้ายๆกับ ดี ที จี พี นะคะ นี้พอได้รับยาตัวนี้เข้าไปนะคะ ยาตัวนี้มันก็จะเข้าไปที่ T lymphocyte นะคะดังนั้นพวกเชื้อ เอช ไอ วี มันจะเข้าไปเอ่อ infect นะคะ มันจะตรงไปเลยที่ T lymphocyte เพื่อทำลายภูมิคุ้มกันของคนที่ได้รับเชื้อ ยาตัวนี้ก็จะเข้าไปที่ T lymphocyte พอยาเข้าไปแล้วนะคะ ยา เอ แซด ที นั้นจะถูกเปลี่ยนไปเป็น เอ แซด ที triphosphate นะคะ เหมือนพวก เอ่อ ดี เอ ที พี ดี ที ที พี ดี ซี ที พี ดี จี ที พี ต่างๆ จะอยู่ในรูปของ triphosphate เอ แซด ที ที่ผู้ป่วยได้รับเข้าไปจะถูกเปลี่ยนในรูปของ เอ แซด ที triphosphate รูปร่างหน้าตามันเหมือนกับ ดี ที ที พี นะคะ แล้วก็ เอนไซม์ reverse transcriptase ของเชื้อ เอช ไอ วี นั้นจะจับกับ เอ แซด ที triphosphate ได้ดีกว่า substrate ของมันเอง นักเรียนทันไหมคะ คือยาที่ได้รับมันก็จะไปที่ T lymphocyte เนาะ แล้วก็ถูกเปลี่ยนไปเป็น เอ แซด ที triphosphate substrate ทั้ง สี่ ตัวของ reverse transcriptase ก็จะมีพวก ดี ที ที พี ดี เอ ที พี ดี จี ที พี ดี ซี ที พี ใช่ไหมคะ เนาะ เบสทั้ง สี่ ตัวเนาะ นี้ตัว เอ แซด ที triphosphate นั้นสามารถจับกับ reverse transcriptase ได้ดีกว่า ดี ที ที พี เพราะฉะนั้น reverse transcriptase ก็จะนำเอายาตัวนี้เนี่ย incorporate เข้าไปบนสายของ ดี เอ็น เอ incorporate เข้าไปแล้วเกิดอะไรขึ้นนะคะ นักเรียนดูโครงสร้างของ เอ แซด ที ปกติแล้วเวลามันต่อสาย ดี เอ็น เอ มันจะสร้างพันธะอะไรคะ การที่มันจะนำ ดี เอ็น เอ polymerase จะนำ substrate แต่ละตัวเข้ามา มันจะสร้างพันธะอะไรต่อกัน phosphodiester bond ตำแหน่งเท่าไหร่ สาม prime โอ เอช กับ ห้า prime phosphate ใช่ไหมคะ แต่ยาตัวนี้ที่บริเวณ สาม prime มีหมู่ โอ เอช ไหม ไม่มี เพราะฉะนั้นเมื่อเซลล์ได้รับยาตัวนี้เข้าไปแล้วนะคะ เอนไซม์ตัวนี้ เอนไซม์ reverse transcriptase จับกับ substrate จับกับ เอ แซด ที ได้ดีกว่า substrate ของมันเอง ก็จะ incorporate ตัวนี้เข้าไปในสาย ดี เอ็น เอ หยุดสร้างสาย ดี เอ็น เอ ไหมคะ หยุดเนาะ เพราะว่าปลาย สาม prime ตรงนี้ไม่มี โอ เอช ที่จะสร้าง สาม prime ห้า prime phosphodiester bond ได้ เพราะฉะนั้นคนที่ได้รับยา เอ แซด ที ก็จะมีการ incorporate เอายาตัวนี้เข้าไปในสาย ดี เอ็น เอ ของไวรัส ไวรัสก็จะหยุดการเจริญ โอเคไหมคะ เพราะว่ามันจับได้ดีกว่า แล้วสงสัยไหมว่าทำไมในเซลล์ T lymphocyte ก็ต้องมีการสร้าง ดี เอ็น เอ แล้วเซลล์มันไม่ตายไปด้วยหรอ สงสัยปะ แล้วบอกว่า ดี เอ็น เอ polymerase ในเซลล์นั้นเนี่ยมันจับกับ ดี ที ที พี ได้ดีกว่านะคะ ดี เอ็น เอ ปกติในเซลล์เราก็ต้องมีการสร้าง ดี เอ็น เอ ใช่ไหมคะ โดย ดี เอ็น เอ polymerase เนาะ นี้ ดี เอ็น เอ polymerase เนี่ยมันจับกับ ดี ที ที พี ได้ดีกว่า เอ แซด ที นะคะ เพราะฉะนั้นใน lymphocyte ก็ยังสร้าง ดี เอ็น เอ ได้ แต่ว่าจะไปหยุดการสร้าง ดี เอ็น เอ ของไวรัส โอเคนะคะ เอ่อนอกจากนั้นนะคะก็อาจจะมีการใช้ยาอื่นๆร่วมด้วย ไม่ได้ใช้เฉพาะ เอ แซด ที นะคะเห็นว่าต้องมีการใช้ยาหลายๆชนิดร่วมกันเพื่อยับยั้งการทำงานของเอนไซม์อีกอันหนึ่งก็คือยาที่ชื่อว่า ดี ดี ไอ นะคะคือ สอง prime สาม prime dideoxy inosine คือคือตำแหน่งที่ สอง กับ สาม นั้น ไม่มี ออกซิเจน ไม่มี hydroxyl group นะคะ dideoxy คือไม่มีออกซิเจนอยู่ ไม่มี hydroxyl group อยู่ เพราะฉะนั้นแน่นอนหลักการเดียวกับ เอ แซด ที นะคะ เพราะว่าที่ปลาย สาม prime นั้นไม่มี โอ เอช อยู่ก็ไม่สามารถสร้าง สาม prime ห้า prime phosphodiester bond ได้ โอเคเนอะหลักการเดียวกันนะคะ นอกจากนั้นก็อาจจะมีการใช้ inhibitor อื่นๆนะคะที่ยับยั้ง reverse transcriptase เป็น non nucleoside นะคะคือไม่ได้เป็นพวกที่มีโครงสร้างเหมือนกับ substrate ของมันนะคะก็เป็นตัวอื่นๆที่มันเขาทดสอบแล้วมันยับยั้งการทำงานของ reverse transcriptase นอกจากนั้นก็อาจจะใช้ inhibitor ตัวยับยั้ง protease จำได้ใช่ไหม protease เป็นตัวที่จะตัดเอนไซม์นะคะให้อยู่ในรูปที่ทำงานได้ ก็ยับยั้ง protease เพื่อไม่ให้ protease ไปตัดให้ได้เอนไซม์ที่มันทำงานได้ เอนไซม์ของไวรัสที่ทำงาน ก็ยับยั้งไม่ให้เอนไซม์ของไวรัสทำงานนะคะนั่นก็คือจะเป็น combination คือการใช้ร่วมกันนะคะตัวยับยั้งทั้ง reverse transcriptase แล้วก็ยับยั้ง protease ร่วมด้วย เพื่อให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ วันนี้ครูจบแค่นี้แล้วกันนะคะ ไม่พูดถึงอันหลังนี้นะคะ ดังนี้ก็จบเรื่อง reverse transcription นะคะที่เขาได้มีการ revise central dogma นะคะพบว่ามันมีการสร้าง ดี เอ็น เอ จาก อาร์ เอ็น เอ ได้นะคะโดย reverse transcription โดย enzyme reverse transcriptase นะคะแล้วก็พูดถึง retrovirus ที่ก่อให้เกิดโรคมะเร็งแล้วก็โรคเอดส์นะคะ นั้นก็เจอกันวันจันทร์ไม่ได้เรียนใช่ไหมคะวันจันทร์หยุดเจอกันวันพุธ quiz นะคะแล้วก็เรียนต่อหน่อยเนาะ